สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับวันนี้เราได้มีโอกาสนะครับได้ตัดผมให้น้องทิว
อ่า
แล้วเพราะว่าน้องจะมีงานถ่าย
อืม
นะครับเกี่ยวกับอะไรเราไม่รู้นะ
เราไม่รู้
เราไม่รู้เพราะว่าน้องยังไม่บอกเดี๋ยววันนี้น้องต้องการให้เราจะเก็บทางด้านข้าง
ไม่ ด้านข้างครับ
แล้วก็ เยอะ
ข้างบนก็ มีเหลือไว้หน่อย
เหลือไว้หน่อยหรือว่าออกหน่อยนึงเอาให้ถูกนะไม่งั้น
อยากให้ เอาออกหน่อยใช่ใช่ใช่ <laughs> คือเก็บข้างๆเพื่อจะ เหมือนเซ็ตผมไปอย่างเงี้ยให้มันรับเข้ากับตัวผม
ปกติที่เข้ากองหรือว่าถ่ายเนี่ยจะเซตประมาณไหนเปิดขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม
เปิดหน้าผากใช่ ใช่พี่คิวเยอะ
พี่ขอพูดก่อนนะ ไปให้ใครตัดมาเพราะว่าพี่เห็น
เพราะว่านัดพี่เลไม่ได้เลยนัดให้คนอื่นตัดก็ไม่ถูกใจละ
พี่ทิวแล้วช่วงโควิดนี้ทิวทำไงอะ
โควิดสอนให้เรารู้จักทำมาหากินมากขึ้น เราตัดผมกับพี่เลมา5 ปีแล้ว ก็เลยตัดมาเรื่อยๆครับ จนย้ายออกจากที่นี่ก็ยังวนเวียนมาตัดอยู่ตลอด แต่ก็ยังอยู่ในบริเวณเหมือนกับตอนแรกเราก็ search ใน YouTube เอ้ยใน YouTube ใน Google ด้วยก็แบบชื่อร้านเขาติดแบบ ระดับต้นๆในร้านตัดผมในห้วยขวางเลยนะ ซื้อ ad เหรอ
ไม่ <laughs> ใช
<laughs> หยอกหยอกหยอกหยอ่ก
เราทำงานเยอะใช้เวลาเป็นปีนะกว่าจะขึ้น เหมือนเราทำ SEO อะไรพวกนี้ คือสรุปว่าเราจะได้ส่งอะไรอะทิว
ยังไม่รู้ว่าผมรอลุ้นอยู่เหมือนกันหรือจะเอาข้างหน้าต้องเอาข้างหน้าออกด้วยไหมพี่เลมันถึงจะ
เก็บนิดหน่อยเก็บนิดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีปัญหาตอน
balance กัน เซ็ต
เท้าออกเยอะ ออกเยอะ
อืม
ตอนที่จะปล่อยลงมาเนี่ย
มันจะเด๋อ
มันจะเด๋อแต่ถ้าเกิดวันไหนจะเซตขึ้นมันก็โอเคมันตอบโจทย์นะ
อืม แต่ถ้ามันหนามากมันก็เซ็ตขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่จะเก็บปลายให้ ไม่ซอยบางตอนนี้ก็ คือเราพยายามกันเราตัดแบบไม่ต้องสั้นมากใช่ไหมแล้วเวลาเรากันขอบเราก็จะใช้ตัวกันขอบตัวนี้แหละ กันไม่ต้องใช้มีดโกนอะไรลงไปเยอะเพราะมันจะเห็นความต่างเกิน เดี๋ยวนะ รู้สึกนุ่มเนียนขึ้นไหมไอตัวเล็กเนี่ย
อืม ทำไมอ่ะพี่ใส่แป้งเหรอ
เปลี่ยนใหม่ใส่
เคยตัดโดนหูลูกค้าไหมพี่
เคยตัดไหม
มันก็ต้องมีบ้างนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะพอลูกค้ารู้สึกแบบแสบๆเจ็บๆเงี้ย
มันก็ต้องมีบ้าง
เราจะต้องนิ่งให้มากที่สุดเลย เราต้องเก็บอาการเฮ้ย โดนหูลูกค้าไปแล้วอะ เอาไว้ให้ลูกค้าถามดีกว่า
ถ้าเขาไม่ถามก็ปล่อยไป
ถ้าไม่ถามแล้วก็เนียนๆไปไง
เออต้องตัดผมพี่เลต้องตัดผม
มีแต่คนถามเอาทำไมพี่ต้องเป่าตัวเองด้วย
อ๋อ
ก็มันร้อนอะจริงป่ะทีวะ
ได้
บางคนเนี่ยเขาใช้หวีตักแล้วมาตัดมันไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ต้องใช้มือ ใช้หวีมันจะไวไงปึ๊บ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 อย่างเงี้ยเหมือน ผัดข้าวอ่ะ ข้างๆจะปล่อยให้มันลงมาหรือว่าจะไป
ผมไม่ชอบปล่อยให้มันลงมา
ไม่เอาเหรอทูบล็อกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อะ
ไม่เอาสักบล็อกเหรอ
มันดูเป็นบล็อก
ไม่เอาสักบล็อกเลยเหรอ
เลย
ผมหยิก
ผมหยิกก็ร้องดิมันเจ็บอะ
ผมงอนนะผมงอนนะ
งอนิดนึง
แล้วถ้าผมอยากโศกอ่ะ
มันคงรักษายากมันเศร้าโศกเหลือเกิน จริงๆอ่ะ คือถ้าเกิดผมทิวอ่ะมันดัด volume อย่างเดียวอ่ะ มันจะทำให้ดูมันมี texture
อือฮึ อันนี้มันเรียบไปเหรอ
มีมิติหน่อย คือมันเรียบไปก็เหมือนแต่ก่อนถูกป่ะแต่ทีเนี้ยการดัดหรือการทำสีอะไรพวกเนี้ยมันจะต้องดูไงว่า
อืม ฟอกมาไหมอะไรอย่างเงี้ย
ที่ดัดไปแล้วผมลูกค้าเสียเงี้ยเขาจะต้องทำยังไงต่อถูกป่ะ
อืม
คือจะต้องมีคนทักนี่ตัดจากร้านพี่เลใช่ไหมต้องมีคนทักแบบนี้
แล้วลายเซ็นของร้านพี่เลคืออะไร
ลายเซ็นของพี่ไม่บอก
นี่เป็นไงนี่ไงต้องมาตัดนะจะได้รู้ลายเซ็นเป็นแบบไหน
ไม่อยากบอกเนี่ยอย่างเงี้ยนะทิวสามารถแบบเวลาอยู่บ้านนะสามารถทำอย่างนี้ได้เลย จับเงี้ยเป่าย้อนโคนอ่ะ
ย้อนโคนคือสมมุติถ้ามันตัดไปฝั่งนั้นเราก็ดันเขาไปฝั่งนี้
ดันมาทางฝั่งนี้เพื่อที่ว่าจะให้โคนมันพองขึ้นประมาณนี้ใช่ไหม
อือฮึ
แต่ทีนี้จะให้มันอยู่
อืม
ก็ควรจะใส่มูสขนาดผมหมาก อะไรประมาณนี้ใช่ป่ะ นี่ไงวันนี้เราก็จัดทรงแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็น popular นะของที่ร้านคือเปิดข้างรองทรงใครๆก็เปิดข้างรองทรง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 แต่ว่าแต่ละคนจะมีความแตกต่างตรงที่ว่า ลักษณะกะโหลกศีรษะเส้นผมของเขาเนี่ยเราจะต้องทำยังไงให้มันแมทช์ กับสิ่งที่เขามีนะครับ กับต้นทุนที่เขามีอยู่ตอนนี้เพราะว่าบางคนเป็นผมสั้นผมเส้นเล็กผมอยากศกเงี้ยถ้าเรามายึดหลักว่าเอ้ยเปิดข้างรองทรงจะต้องเปิดสูงขนาดนี้แล้วก็จะต้องขึ้นมาจากหลังหูขนาดนี้คือ คุณตอนที่ไปเรียนนะได้แต่ถ้าเกิดมาใช้กับชีวิตจริงอะยากนะเพราะว่าตัดไปถ้าเกิดคุณไปยึดหลักอย่างนั้นน่ะ แล้วผลงานออกมามันไม่แมทชิ่งกันมันไม่โอเคอะ อย่างลองดูข้างหลังดู เห็นไหม มันจะเป็นลักษณะเป็นโค้ง curve มาอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ ผมเข้ามาใกล้ๆ โอเค ลักษณะก็คือจะเป็นโค้งโค้งแล้วก็ตอนข้างหลังก็จะเป็น เหมือนเครื่องหมายคำถามเป็น question mark ดู
เออพี่ทิวบอกพอแล้วพี่พอแล้วพี่หมุน
<laughs> ยังยัง
ยัง
ยังยังไม่หยุดอีกยังไม่หยุด
เอาเหรอ เอาก็กลัวเขาไม่เห็นนะ อยากให้เห็นรอบๆ
เฮ้ยแต่ปกติก็มาตัดทรงนี้เนาะ
ใช่เปิดข้างรองทรง
ง่ายสุด ทุกคน
คือใครก็พี่ตัดให้หน่อยเปิดข้างรองทรงแล้วก็
คือมันมีชื่อเรียกไหมว่าทรงอะไร
ภาษาไทย ถ้าเด็กวัยรุ่นส่วนใหญ่มันจะสั่งพี่เปิดข้างเบอร์2เบอร์3หรือว่าอะไรเงี้ยแล้วแต่เปิดข้างเป็ดเงี้ย
อืม
บางคนก็แบบเฮ้ยพี่เอารองทรงนะเปิดรองทรงแต่ว่าอยากได้เฟดเราก็จะตัดตรงนี้เป็นประมาณรองทรง ให้มันแบบ บานออกมานิดนึงไม่ได้เปิดข้าง มันจะต้องบอกลูกค้าที่บานลูกค้าการพูดคุยการปรับทัศนคติกับลูกค้าสำคัญที่สุดเลย การทำงานมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าคุณตัดผมเก่งหรือไม่เก่งถ้าคุณเข้าใจลูกค้าลูกค้าเข้าใจคุณนะ ทุกอย่าง smooth
เนี่ยลืมกันคิ้วให้น้องด้วยนะ
ลืมเห็นไหมลืมนะมัวคุย
กันคิ้วก่อน
เปิดไฟ
โอเคเดี๋ยวเราพาน้องทิวนะครับไปสระผมแล้วก็เราจะมาเซตผมให้ดูนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างทรงที่เขาต้องการกับ สิ่งที่เขาจะอยู่ในชีวิตประจำวันจะง่ายยากแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างวันนี้ได้ทรงนี้ไป แล้วก็มีการสอนเซตผมเบื้องต้นนะ เพื่อให้ง่ายกับการใช้ชีวิต รู้สึกยังไงบ้างวันนี้
ก็จริงๆเป็นทรงที่ตัดกับพี่เลอยู่ตลอดอยู่แล้วคือเปิดข้างใช่ไหมพี่เปิดข้างแล้วก็เซตขึ้นเซตหน้าผากขึ้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเราไม่เซตแบบเปิดก็ยังสามารถเซตลงมาข้างล่างได้
ใช่ ใช่ อืม ใช่เลย
ก็ถือว่าเป็นทรงที่ตัดกับพี่เลอยู่ตลอดแล้วก็พี่เลก็มีเทคนิคในการเซตผมให้ด้วยก็ถือว่าเดี๋ยวเอาไปใช้เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าบ้านเราร้อนเนาะก็เลยต้องตัดทรงแบบนี้สบายๆขับมอเตอร์ไซค์เท่ๆอย่างเงี้ยได้ด้วยอืม
ร้อน แน่นอน เพราะว่าปกติเนี่ยทิวก็ คิดว่าไปการเซ็ตผมเนี่ยมันยากนะ
อืม
แต่จริงๆมันไม่ยากเลย ถ้าแบบขอเวลาแค่5 นาทีก็ได้ทรงนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเห็นไหมลองหันไปหันมานะ
อืม นี่ดูดิเท่นะนี่
ใช้ได้ใช้ชีวิตง่ายนะครับ
อืมผู้ชายมันไม่ต้องแบบต้องการอะไรที่มันเยอะอะเหมือนกับเป่าผมนิดนึงจับมูดแว็กเสยๆผมนิดหน่อยฉีดสเปรย์นิดนึงก็ออกบ้านได้แล้ว
คือ ใช่ ทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าใช้ชีวิตง่ายนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามช่อง Ray Hair Studio ด้วยนะครับ Ray Hair Studio ฟังช้าๆอีกหนึ่งรอบนะ Ray Hair Studio นะครับ เมื่อกี้พูดเร็วไป แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะครับ ชื่อเดียวกันเลยเนี่ย Ray Hair Studio มีอะไรสงสัยคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ขายได้
เมื่อกี้พี่ต้องพูดใหม่เลยนะเออมันโดดนะ
ส่ง ฮะ ก็โอเคครับ สวัสดีครับตั้มโยนผ้ามาแล้วกูก็จะรับโยนไป
จำเหรออีกวะ
โอเคปะ
ได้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 
อ่ะซ้อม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 
มา 4 5 4 3 2
โอเคครับไอ้กูยังไม่ได้ทันเอา ไอ้
เร็วเกิน
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ต้องตัดนะแต่ไม่ได้เวลามึงโยนมึงก็โยนมาให้กูรับได้เลยนะแล้วกูก็จะได้โยนเข้าไปอย่างนี้ไอ้
ให้โยนตอนไหนให้โยนตอนไหนให้โยนตอนไหน
มึงลองโยนค่อยๆโยน
จะให้โยนตอนไหนให้โยนตอนไหนพูดก่อน
โอเคครับอย่าลืม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับปึ๊บผมก็จะโยนปึ๊บอย่างเงี้ย
5 4 3ไปครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
เหี้ย
อะไร โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ปิดคลิป